สวัสดีครับทักทายสบายดีย่ำเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คน ทั้งไทยทั้งลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันย่ำเช้าๆวันที่22พี่น้อง22พฤษภาคมปี64เดินทางแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้กับยายเกดคนเดิม มารอล่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิพ้อเห็ดหยังแหน่เห็ดปีนี้ออกแปลกพี่น้อง ออกบ่ทั่วแล้วแต่ไผสิไปพ้อไปตำเอา บ่คือทุกปีมันเป็นนำสภาพอากาศนั่นล่ะ อาลุ้นนำกันไปเรื่อยพี่น้องพี่น้อง พ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะมาลุ้นของแท้มื้อนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น พ้อกันวันที่เท่าไหร่ยายเกด
<laughs> 22
22พฤษภาคมปี64พี่น้อง
เออ
เบิ่งพี่น้องข้างทางเด้อพี่น้องนี่ทางรถแล่น เป็นระโงกเหลืองล้วนๆพี่น้อง
เอ้ย ระวังเด้อไข่ก็มี
โอ้ ยแหม่
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เอาลุย เอาเว้าดนบ่ได้
บ่โดน
มันข้างทาง
ทางบ่ดีพี่น้องเอ้ย
ย่านหมู่เขาโดดรถลงมาหยาดครับเพื่อเขาขับรถผ่านมา
<laughs>
โอ้ย
อุ้ยบ่ถาเสือเลย อุ้ยเร็วเด้อยายเกด
ดอกทางรอทางเนาะใหญ่แฮง
เออ อุ้ยพี่น้องเอ้ย มองเคยเก็บเลยแนมเบิ่งขี่รถผ่านเอาตัวนี้ก่อน
เอา ที่จริงว่าสิลงไปหาเห็ดตับเต่าพี่น้อง ขับรถผ่านยายเกดเพิ่นเคยเก็บ
เนี่ยมันสากหลากเว้ย
เพิ่นก็เลยแนมเขามา เป็นแดงๆอยู่ เบรกรถเกือบบ่ทัน
<laughs> เกือบต้นรถก่อน <laughs> โอ้ยพอเฮ็ดเสียงหวนนี่มวนเถอะเด้อ
มันย่ามหมานพี่น้อง
เอาตัวนั้นก่อนวะเอาพี่ก่อนบ่
เอาพุ่นละเอาพุ่นละ
เอาไปเอามาบ่หูไล่สิเอา
มันไก่ทางเขาสิญาติเอาตัวไก่ทางก่อน
อุ้ยเนาะ
หมานแหละพี่น้องหมานแหละ
แตกขึ้นเป็นเหงาเลยพี่น้องเอ้ย
ออกแปลกๆพี่น้องเอ้ยเห็ดปีนี้ก็บ่แม่นว่าทั่วเด้อพี่น้องออกบางหมบางหม่องเท่านั้นล่ะ แล้วแต่ไผสิไปพ้อไปตำเอา
เบ้ย
เฮ้ยยังไง หักแห้ง เอ้า ลุย
เสียงรถ
เสียงรถมาแล้ว เสียงรถปิกอัพเนาะ
แม่น
อยู่แถวตลาดเฮ็ดเลยพี่น้องมันออก บริเวณรถจอดได้หลาย
อุ้ย เบิด
เมื่อวานเขาก็บ่เห็นเนาะ
บ่
มันเป็นเห็ดเฮาหยังวะมันหมานไผหมานมัน เมื่อวานที่เป็นไข่เขาเจ้าบ่เห็น อ้าวพี่น้องรอลุ้นนำกันไปเรื่อยมื้อนี้พ้อกันวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 64 ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ช็อตแรกก็เป็นละโงกเหลืองละโงก ออกข้างทางเลยพี่น้อง อ้าวพี่น้องเก็บเห็ดละโงกแล้วก็พากันลงมาเบิ่งห่มเห็ดตับเต่าพี่น้อง ตอนนี้ยายเกดพ้อ ดอกบ่ทันเต็มทีเนาะ
มันต้องใส่ได้อยู่หลุดนี่
ใส่ได้ โอ้ หลายอยู่ตัวละ
หลายเป็นหมู่อยู่
เป็นหมู่อยู่
หลงเขา
เขามาเก็บก่อนพี่น้อง เห็นไว้สองสามมื้อมันดอกน้อยบ่เก็บ
เสียใจแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
มันดอกน้อยแฮงก็เลยบ่พากันเก็บ คิดว่าอีกจักสองมื้อสิลงมาเก็บ
โอ้ย ขา
อ๋อ ต้องเอาก่อน เอ้า
หมานอยู่ดอก
โอ้ มีหลายอยู่ตัว
หลาย
ดอกมันทันใหญ่ เอาจัดล่ะ ถ้าบ่เอา เขาก็เอาพี่น้อง
พี่
ดอกส่ำนี้ล่ะ พอดี
พอดีกิน
พอดีแกงแซ่บ
แม่นเบิดเด้
ดอกหนึ่ง โอ้ แม่นเบิดตัวนี้
โอ้ พี่
โอ้ พุ่น
พกไว้มื้อนั้นน้อย
ๆ ช็อตแรกเป็นละโงกหมู่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย หาไปหน้ามาหลังก็บ่มี เลยลงมาเบิ่งเห็ดตับเต่า แต่ก็ส่งหมานอยู่ ดอกบ่ทันเต็มที พอดีแกง
พอดีคำนะคะ โอ้ย คนหมาน หมานอยู่แล้วละมื้อนี้
หมานตลอดเนาะ
หมานตลอด
เนาะ เบิ่งดีๆ นี่แม่นเบิดเลยนะ
แม่นเบิดอยู่แล้วนะ
ใบตอง หน่อยก็แสบสมหน่อยล่ะ จริงๆ ดอกส่ำนี้ได้แสบเนาะ
แม่น ปกไว้ ดูงามเนาะ
งาม พุ่น
ไปเร็วก็ได้
ไปเร็วก็ได้ค่อย
แม่นเบิด
แม่นเบิดบ่
โอ้ย สีสัน น่ารับประทาน
งาม
เบิดละ
เอ้า ดอกนี้บิ๊กเนาะ โอ้ย ถ้าได้ดอกส่ำนี้เบิด ได้เร็วอยู่
ดีแล้วเนาะ มื้อหน้าละ มื้อนั้นเขาจงไว้ มื้อสิรุ่นนี้แล้วนี่ แม่นบ่พี่ แม่น
แม่นบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ออกในเงาหญ้า
เอานี่เอา มันบ่พ้นสายตายายเกียรตินะ
สองดอก
เหลือเขาเจ้าเก็บ ปกติจังสีได้มันมัน มองได้ดอกสองดอก พี่
ไปว่ะ โอ้ นั่น
เศร้าไปเศร้ามาแพ็คสาม
ตับเต่าเล็ก
ไม่จะได้ดอกใหญ่ๆคือวังหันเนาะ
เนาะถ้าได้ดอกแบบวังหันนันได้เร็วอยู่เต็มตาเร็ว อ่ะรอลุ้นน้ำกันไปเรื่อยพี่น้อง มื้อนี้พอเฮ็ดละโงกไปแล้วหมู่นึงแล้วก็มาเจอตับเต่า เลาะตามโฮมที่เคยได้เคยเก็บอีกดอกนึงพี่น้อง
อะไรเจ้าของก็กินอยู่
จักหน่อยกระมานดอกเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวกระมานคือเก่าหั่นล่ะ ดอกนึงเก็บดอกงาม
ไปเลิกบ่ได้เนาะ
มันสีดำเนาะแนมบ่คักบ่เห็นงามเลยดอก
งาม
ตุปุอยู่โอ้ย พออยู่บ่ เขาเก็บก่อนกันแนวนี่ล่ะ
ขอคือมันน่ะได้ขอเสือใส่นะ
บริเวณเก่าล่ะพี่น้องครับตอนได้เกตถอดเสื้อขอดเอา เที่ยวนี้ก็ออกหลายอยู่แต่ว่าเขาจะเอาก่อน อีกสองดอกอยู่น้ำเงาหญ้า
สามดอก
สามเนาะ ดอกบ่ใหญ่พอดีแกงพี่น้อง
เออ
พ่อบ่ใช่เกตบาดนี้
พ่อเราเบิ่งที่ละพุ่น
อุ้ยมันบ่ทันใหญ่พี่น้องมึงแน่มึงแน่
เอารุ่นนี้เนาะ
เออเลือกเอาดอกพ่อเอาได้
ตัวนี้ปก
พกไว้นั่นเออกระซับนี่แม่นอยู่นี่
รุ่นนี้
พูด
ผีแม่นเบิดอยู่ไหนยังวะ
แม่นเบิดเลยพี่น้องพูด
เด้อ
ออกหลายคักอยู่แต่ว่ามันสิได้ใหญ่บ่คนหลายพี่น้อง
โอ้
พกไว้
เกิดการเสียงเฮ็ดแล้วเด้อยายเกด
อำพราง
มึงเนี่ยเป็นเหงาเลยเด้ แต่มันดอกใหญ่ ที่เราคุณ โอ้ย พี่น้องเอ้ยอยู่ในอุ่มแห้ง
ถ้ามันใหญ่เบิดดอก
มันสิคืองวดนั่นที่แต่มันใหญ่เบิด
มันบริเวณเก่าล่ะพี่น้องครับที่มาเก็บกับยายเกดแล้วได้ถอดเสื้อถอดเอา
มึงเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็ออกหลายคือกัน
พี่แม่นเบิดพี่ โอ้มันหก
ออกหกนี่ละจังว่ามันใหญ่โอ้
โอ้คันบ่เก็บบ่ได้เด้อพี่น้องมัน
บ่เก็บบ่ได้พี่น้องมันคนหลาย
หกว่าโอ้พี่
เขาบ่เก็บ เขาบ่เก็บเขาก็เก็บ
เอองามงาม
เอาไว้ก่อน <coughs> หอดก่อนเห็นคันแมันเขาบ่เอามันก็ใหญ่เนาะ มองมันออกก่อน เอา
โอ้ยดอกหน่อยมันหลายอยู่ แต่มาหาดอกลงเนาะพี่
ดอกลงพี่แม่น
โอ้แม่นเบิดนั่นเดี๋ยวเด้อ
นี่พี่น้องมันอยู่น้ำอุ้มตัวโลก
โอ้โห โอ้ยมึงแน่โอ้จะได้โปกไว้มึงเด้อให้พี่น้องมึงแน่
หน่อยแห้งโปกไว้นี่ดอกสองดอก
โอ้ย
เป็นเงาเลยเนาะ อ๋อ
เอา
มันใหญ่เบิดแหม
ตัวโปกไว้มึงโปกไว้คักๆกันเงาใหญ่ฮะ
ถ้ามันใหญ่เบิดเด็กขอดเสือคือเก่าเลย
ได้คอเสื่องแล้วสัญญาขึ้นมานะ
เอามันละน่ะบ่เอาก็บ่ได้พี่น้องบ่เอาเขาก็เอา
จงไหวมันนั้นเสียใจเลยยายเกด
จงไหวมันใหญ่เขาเห็นเนาะนี่ยายเกดสองดอก
หมานเอาละทำนี่
พอดีแกงแก
โอ้ยนี่เบิดในอุ้มพี่
นี่เบิด
มันบอก
เฮ้ยเนาะเป็นเงา
เปิดเลย แต่มันดอกใหญ่ขึ้นมันนั่นก็มันก็เป็นเงาเลยทีเลยเห็นบอกกับมันใหญ่
ถ้าใหญ่แห้งขึ้นล่าได้เห็นนี่นี่
เปิดดีฮะ
เปิดอุ้มไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยพี่น้อง ตับเต่าล้วนๆปลานี่
มีเฮ็ดหยังเลย
จะได้ดอกบ่ทันใหญ่
ทางมันโปกไว้
มันได้เห็นแล้วก็อดใจบ่ได้
คนบ่เอารุ่นนี้บ่ได้ได้นี่
บ่ได้
งวดมือนั้นก็โปกไว้รุ่นนี้ละ
รุ่นนี้ละโปกไว้มาหอดเกียงตับเลย
พี่
โอ้เนาะ
หาเห็ดอันนี้ไปเร็วบ่ได้ยังวะออกในเงาใหม่โอ้รุ่นนี้ก็งามอยู่นั่น
มันน้อยๆพี่น้องมื้อนี้มันน้อยๆถ้าเป็นดอกใหญ่เต็มตายได้นั่น
เป็นแล้วเก็บข้าวเดียวได้ดอกใหญ่
อ้าวยายเกดเห็นบ่ละโงกเอาดีๆ ละโงกขาว
โอ้เห็นแล้ว
ทดลองยายเกดพี่น้อง ตาจ้องหาแต่ตับเต่าเลย
เออมันได้เปลี่ยนมาเลยถ้าอีกดอกหนึ่ง
ดอกนึงเหยียบแบบ
โอ้พี่
โอ้นั่นเอ้าเป็นละโงกขาวพี่น้อง
มีสิทธิ์หมานให้ละโงกไว้มื้อนี้
แม่น
รอหวยเลย
เห็ดงอนนี่เป็นเห็ดแปลกๆพี่น้อง ออกคือบ่ออก เห็ดอื่นบ่ค่อยมีบ่มันเห็ดดอกเห็ดดินบ่ค่อยเห็นเนาะยายเกด
บ่มีแต่เห็ดตับเต่าก็เห็ดละโงก
พอเห็ดตับเต่ากับละโงกงามทั้งโพ้นเลยบัดนี้ปู้สากหลากอยู่พี่น้อง
โอ้ยกันเจ้าไปเคลียร์ก่อนได้คักอยู่
เขาเก็บก่อนพาบ่เป็นละเห็ดไผเห็ดมันเขาขอก่อนเขาก็เก็บก่อน
เขาก็ได้คือเก่าละ
เห็ดเฮาเขามามันมานำก่อนก็ได้คือเก่านั่น
แต่เห็ดเคลียร์ออกมันเห็ดพี่โอ้ออกมาทุ่งโพดเนาะบ่ยานเลย
สมุนไพรหลายเด้อพี่น้องในป่า
โอ้มันดอกไม่ยังไง
ออกในเงาไอ้บีปะกังเห็นบ่เออน่ะต้นบีปะกังกินกับลาบแซ่บๆเลยนี่ผมอำลำพี่ยายเกดแม่นได้
โอ้แม่น <laughs> ก็ไปออกอยู่กระดกกระดอ
ขึ้นสูงเองเนาะ
โอ้
เทิงโพน
ต้องโผลมีอีกปะ
ว่ามีอ้าวเป็นจูมพี่น้องจูมเฮ็ดผึ่งเขาใหญ่แม่นบ่ยายเกด
แม่นแม่นแม่น
ดอกซ้ำถวยนี่
โอ้ยบ่
เออจูมเพิ่น
เออ
คือไข่
คือไข่
กลมรุมๆอยู่ เวลาบานใหญ่คักเด้อพี่น้องเฮ็ดชนิดนี้แกงกระแสเพียไปขึ้นมายายเกดพออีกจูมหนึงผึ่งเขาใหญ่
เอ้ย
บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเด้อพี่น้องครับ
โปกไว้ก่อนมันคือเสือหลายอยู่
เบิ่งตายายเกดตอนนี้
อ่า
หมานเติบแล้วพี่น้องคุณ เห็ดตับเต่ามีแต่ดอกพอดีค่ำแรกๆเป็นระโงกเหลืองพี่น้องอยู่ข้างล่าง เอาส่งหมานอยู่พี่น้องยังเต่าอยู่ สอบไปเรื่อยๆส่งไปตะหมานอยู่มื้อนี้อีกสองดอกพี่น้องตับเต่า
โอ้ กระดุนนี่ที่ไข่อยู่เนาะ
รุ่นนี้ได้เร็วอยู่
นะโปกไว้
น้อยๆงามๆพี่น้อง
สิบ่ไปตามมาบ่จากหมู่บ่ทันมีผู้สูน สิยากกูดอกเนาะ
มันเห็ดว่าท่านใหญ่เนาะถ้าเป็นเห็ดใหญ่มันก็ได้จนสิพ่อแล้วล่ะ
เออ เต็มตาแล้วปาน
เต็มเกือบสองตาแล้วมันเป็น
ดอกนั้นเอาไว้
เห็ดดอกหน่อยพี่เยดอกไม่ใหญ่อยู่จะเกต อ๋อเห็นเขาอีกดอกนึง
โอ้บานมาตัน
บานแล้วเนาะบ่ทันเถาแห้งบ่
บ่
ยังโอเคอยู่ งามๆพี่น้อง ตับเต่าสองเว้ย
ใครโอ้สองจ้ะ ใครเอ้ยหมูเนาะเดี๋ยวหาหมู
ลองหาหมูมันบัดนี้
โอ้ย
นั่น เคลียร์ลมเลยบ่
ตื่นแล้วเหรอ
เออ
งามนี่
เอาฮะ
ฮะนี่ดอกนึง
นั่น
โอ
ต้องเคลียร์บัดนี้ใจเย็นใจเย็น
้ สอง
สอง
โอ้ยดอกงามพี่น้อง
กันดอกทำนี่ได้เร็วอยู่
จะกันเป็นยัง
เอ้าพออีกแล้วพี่น้อง เออดอกใหญ่สิไข่นอ นี่ก็แม่นบ่ยะเกตนี่
แม่นแม่น
ใส่ใบตองเขียวๆนี่
แม่นเบิด
นั่นดอกงามนึงอู้ จังสีของไดเร็ว
ไปเรื่อยอยู่ มันใบตองมันหนาโอ้ยขาเป็นขา
ขางามเนาะ
โอ้ยขาเป็นไง
แดดมันส่องมันเลยเห็นเร็วพี่น้อง
โอ้มันสิออกหลายดอกใบตองหนา
หาลี
ต้องอันนี้เด้อต้องคอยเปิดใบตอง
ใบตอง ใบตองแห้งมันหลายใบตอง ย่างพี่น้องย่างหน้านี่ล่ะ
เอาหามันเรื่อยๆโอ้ย
คอยย่างคอยงาม ย่างเร็วบ่เห็นเลยนี่
บ่มันใบตองหลาย
มัน ใบตองหลายแห้ง มันแทบบ่พ้นตองพี่น้อง ดอกนึงเห็นโผล่แวบๆออกมาหน่อยนึง
เนาะ
ดอกยางงาม
งามแห้งขาก็งามขนาดปุ่น คือออกหน่อยแท้นี่นี่
ใบตองมันหนาแห้งใบตองแห้ง
มันเกิดล่าเลย
เกิดล่าเนาะใบตองคุ้มมัน
ใบตองขึ้นมัน
อีกดอกนึงพี่น้อง
ปุ่นขาปุ่นดอกหนึ่ง โอ้เป็นเห็ดขาใหญ่ขนาดเลย
อู้ดอกนี้งามแห้ง อู้อยากได้แต่แบบนี้ได้เนาะ
เออตรงใดละมีอีกอยู่หมองมัน
อ้าวงามๆอีกสองดอกพี่น้อง เป็นคูเลย
แฝด
เห็ดแฝด หมู่บ่ใหญ่เนาะออกยายเนาะ
บ่
อ้าวพี่น้องนี่ จักดอกยายเกดนี่เห็นดอกหนึง
ตัวนี้ดอกหนึ่ง พูนอยู่พูน
โอ้
สองดอก
สองเนาะ
เออ
ดอกหนึงหน่อย
เออ
ดอกหนึงโอเคอยู่นะ
ดอกน้อยก็เอาไปก่อน
มันเป็นเห็ดดอกหน่อยหายากพี่น้องใบตองกะน้านำใบตองแห้งใบตองปลาย่างหน้านี่ล่ะพี่น้องมันนี่ผึ้งแดง
โอ้ย
ผึ้งแดงข้ามดอกหนึง
เหลือ ยังเขาอยู่ดอกเดียว
ปกติออกหลายเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้แดงข้าม
แม่นบ่ทมแล้ว
อ้าวพี่น้องยายเกดมา
ดอกเดียว
เจอเอาเห็ดผึ้งแดงมัน แดงข้าม ดอกกำลังพอแกง
เจ้าใส่ถุงมือหอนแห้ง
อากาศร้อนดี
อุ้ยฝนขา พวกติ้มสิออกหมูใหญ่เลย
ปกติออกหมู่ใหญ่
นั่นดอกนึง
มันเป็นน้ำป่าฝนบ่ปานใดปีนี้
โอ้ยขา อุบาทอุเบียขา โอเค
หมดไป
ยังได้อยู่
โอ้ฝน โอ้มันบ่ทันใหญ่เนาะหลายอยู่ตัวนี้ มาเด้อพี่น้อง
ใหญ่อยู่ได้ ใหญ่บ่ใหญ่เอาอย่างเดียวละมื้อนี้
<laughs> ลุยแต่หน่อยๆเนาะมื้อนี้
เอ้ย
ตับเต่ากันหน่อย
จงไว้บ่ได้
คนหลาย
เขียนพกไว้
บ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนดอกหน่อยบ่เอาจงไว้ นี่มันก็ยังบ่น้อยดอกยังใส่ได้ใส่ได้แล้ว
บ่ยังใหญ่อยู่ อุ้ยขาใส่หน่อมังหัน
อ่ะอีกดอกหนึง เห็นบ่
โอ้ย งามขนาดได้พี่น้องเฮ็ดนี่มันหลังคือบ่เป็นหมูปีนี้ นี่ดอกหนึง
ปกติหมู่ใหญ่เป็นหนานเนาะตามที่พวกเราเคยเก็บ
ออกจังไรดอกโอ้ไปตอง สารพัดเฮ็ดมัน
พอหลายเห็ดหลากเห็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นอย่างละเล็กละหน่อย
โอ้พี่
มีอยู่บ่ นะดอกน้อยๆมันสิออกหลายอยู่ดอกเขาว่า
ว่าในหันมีสิทธิ์หล่นอยู่เลยเออ
เพียงแต่ว่ามันบ่ทันเห็นมัน
มันบ่ทันเห็นเนาะ สิเก็บเอาแต่ดอกเห็นเด้อพี่น้อง
เลาะค่ำในหมองหนึ่งที่เฮาเคยเก็บ
เออ แม่นแม่น
อ้าวละโงกดอกเดียวพี่น้อง
โอ้อยู่บ่มีหมูมีผวกบ่หยานบ่ มันบ่ออกเป็นหมูยายเกดเก็บแน่
อันนี้จึงมีดอกเดียวเนาะ
ว่ามันต้องมีหมูแหม
ฮะเราหาทั่วๆเบิ่ง
แต่เก่า ใช่ภาพนิ่งอยู่
ตาเงิดหน่อยยายเกด
เฮ็ดจังไดกับเฮ็ดพี่น้องคือออกแนวนี้
แล้วแต่สิออกได้พี่น้อง มักย่างจนเมื่อยบัดพ่อกับพ่ออยู่แต่ว่าบ่ออกทั่วป่า
บ่ เฮ็ดนี่ แล้วแต่ผู้สิไปตำเด้อค่ะแล้วแต่ผู้หมาน
FC พี่น้องบางคนมากก็บ่ได้ก็ว่าคนส่องป่าตัวบ่แม่นเด้อพี่น้องนี่
แล้วแต่ผู้สิไปตำ
มันแล้วแต่ที่ไปตำเอา แต่ได้เก็บอยู่เก็บวันที่22พฤษภาคมล่ะพี่น้องนี่ สดๆเลย
พฤษภาคม64
เหยียบได้ยายเกด
โอ้นี่
ในสวนนองมี
โอ้
<laughs> ระโงกเหลืองพี่น้อง
โอ้เลือดหนอ
พ่อกำลังพ่อสองหมู่เนาะระโงก
แม่น
ผึ้งแดงก็พ่อ ตับเต่าก็พ่ออย่างละเล็กละหน่อยพี่น้องเป็นบ่หลาย
บ่เบิดทุกเฮ็ดมัน
ร่วมๆกันแล้วกับตอนนี้ตายายเกดกับเครื่องตาไปแล้วล่ะพี่น้อง สารพัดเฮ็ดบัดนี้ เดินทางไปอีกพี่น้องเทื่อมันอีก การเดินทางกะ บ่มีพี่น้องย่างไปเรื่อยๆก็บ่มี ตรงหน้ามาหารถแบบนี้ก็คงสิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้อง <laughs> ยายเกดยาวๆใส่รถนี่แม่นกลับบ้านแท้
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ๆบ่ไหวเมื่อย ยอดเฮ็ดที่ใดก็มันซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
มันดอกหน่อยมันมีดอกหน่อย
มันเป็นเห็ดดอกหน่อยพี่น้องเอ้ยเห็ดตับเต่านั่นหลายคักตับเต่าแต่ว่าเป็นดอกหน่อย ได้ทุกเห็ดอยู่ผึ่งแดงผึ่งข้ามก็ได้นิดหน่อย ละโงกหมู่แหลกใหญ่น้อยยายเกด
แม่น
หมู่แหลกเจอหมู่บักใหญ่ หมู่สุดท้ายบ่ปานใดพี่น้อง ก็พอได้แกงอยู่ ถือว่าหมานพอได้แกงอยู่พี่น้องบ่เต็มตาดอกมื้อนี้ คงสิลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง <coughs> เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้องคนส่องป่าขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์และพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม นะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้พอกันมือใหม่คลิปใหม่ รุ่นน้ำคนส่องป่าไปเรื่อยพี่น้องว่าสิเป็นเฮ็ดหยังแน่ช่วงได้เฮ็ดบูมตอนนี้ก็ยังบ่ทันบูมพี่น้องเฮ็ด ได้ซ้ำเห็นนี่ละ ออกบางพื้นที่บางโฮม เอาล่ะพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับ